โจ๊บเบลลิงแฮมคงจะเดินตามรอยของพี่ชายนะครับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับมั่นใจปิดดีลโจ๊บเบลลิงแฮมได้แน่นอนนะ ตอนนี้ครับบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถปิดดีลโจ๊บเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งจากซันเดอร์แลนด์แมวดำได้สำเร็จโจ๊บน้องชายของจูด แหล่งข่าวจากในสโมสรบุนเดสลีกาเผยว่าดาวเตะวัยสิบเก้าปีอย่างโจ๊บนะครับได้ให้คำมั่นว่าจะย้ายมาร่วมทีมหลังจากได้เจรจากับเซบาสเตียนเคผอกีฬาของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เกาะอิบิซาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยทางอดีตต้นสังกัดอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้จะได้รับส่วนแบ่งน้อยๆเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โจ๊บเบลลิงแฮมครับได้เข้าพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ได้พูดคุยกับไลป์ซิกด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยมีข้อได้เปรียบในการเสนอเส้นทางเดียวกับที่จูดเบลลิงแฮมพี่ชายของเขาเคยเลือกแล้วประสบความสำเร็จล้นหลามก็ไปต่อยอดที่เรอัลมาดริดณปัจจุบัน โจ๊บเบลลิงแฮมครับมีส่วนสำคัญในการพาแมวดำซันเดอร์แลนด์เนี่ยเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จเมื่อเดือนที่แล้วแต่ก็พร้อมที่จะย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาเพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งนะครับ อาจจะเดินตามรอยเหมือนพี่ชายนะครับ ก็แบบว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับ ก็ถือว่าผลงานดีนะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็กำลังโตวันโตคืนก็เรียนรู้ฝีไม้ลายมือของตัวเองพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งแววดีอีกคนที่น่าจับตามองในระยะยาวเลยสำหรับโจเบลลิงแฮมนะครับ ฝีเท้าแข็งแกร่งนะถือว่าพัฒนาการยอดเยี่ยมนะครับจากเบอร์มิงแฮม ซันเดอร์แลนด์นะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานแบบนี้โอ้โหถือว่าอีกหน่อยเนี่ยค่าตัวไม่ต่ำกว่าระดับเจ็ดสิบล้านปอนด์ขึ้นไปแน่นอนครับถ้ายังคงเส้นคงวามีระเบียบวินัยในการเล่นฟุตบอลแบบนี้ต่อไปผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ไปไกลมากๆนะตั้งแต่เห็นฟอร์มมาครับ มีวินัยจริงๆเรื่องของการเล่นฟุตบอลในแต่ละครั้งของโจเบลลิงแฮมนะครับน้องชายของจูด เดี๋ยวไปดูข่าวสารก็ต่อแล้วกันนะครับมีข่าวสารของลูก้าโมดริชมาพูดถึงครับ รายงานบอกว่า เอซีมิลานครับถ้าโมดริชเติมเต็มฝันในวัยเด็กนะครับผม อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานบอกว่า เอซีมิลานได้ติดต่อไปหาลูก้าโมดริชละเพื่อชักชวนย้ายร่วมทีมและทำตามความฝันในวัยเด็กของเจ้าตัวที่อยากเล่นในถิ่นซานซิโร่นะครับ ลูก้าโมดริชครับเพิ่งหมดสัญญากับเรอัลมาดริดหลังจากอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานถึง สิบสาม ปีและคว้าแชมป์มาแทบทุกรายการ แม้เจ้าตัวจะอายุครบ สี่สิบ ปีในเดือนกันยายนนี้แต่ยังไม่คิดแขวนสตั๊ดโดยมีข่าวว่าอินเตอร์ไมอามี่และอัลนาเซอร์ก็สนใจจะดึงไปร่วมทีมเหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับโรมาโน่เผยว่า อิกลี่ตาเร่นะครับผอกีฬาคนใหม่ของเอซีมิลานนั้น ได้ลองทาบทามลูก้าโมดริชดูแล้วว่าสนใจมาค้าแข้งที่อิตาลีหรือไม่ ซึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงจะเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับลูก้าโมดริชนะเพราะตลอดอาชีพค้าแข้งโมดริชเนี่ยเคยเล่นแค่ในโครเอเชียอังกฤษ แล้วก็ทางสเปนเท่านั้นนะครับไม่เคยไปอิตาลี นอกจากนี้ลูก้าโมดริชครับเป็นฟรีเอเย่นต์มิลานจึงมีโอกาสเสนอค่าเหนื่อยก้อนโตให้ได้ โดยอาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เว็บไซต์ของ Milan News dot it นะครับก็รายงานบอกว่าโมดริชครับเคยบอกว่าตัวเองเป็นแฟนมิลานมาตั้งแต่เด็กและอยากมาเล่นที่นี่มาตลอดอยากเล่นที่ซานซิโร่ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเลือกย้ายมาก็ได้นะครับ ซาโวนิเมียโบบันนะครับอดีตผู้บริหารของมิลานเคยเล่าว่า ลูก้าโมดริชเนี่ยเป็นมิลานนิสตราตัวยงเขาเชียร์มิลานมาตั้งแต่ยังเด็กและยังมีความฝันอยากมาเล่นที่นี่แต่ก่อนหน้านี้เขายังไม่พร้อมย้ายเพราะไม่อยากทิ้งเรอัลมาดริดหลังจากเจอฤดูกาลที่ดีที่ไม่ดีแค่ปีเดียว ขณะเดียวกันครับมาซิมิเลียโน อเลเกรกุนซือคนใหม่ก็แสดงความสนใจอยากร่วมงานกับกองกลางทีมชาติโครเอเชียรายนี้เหมือนกัน อยากได้ตัวเก่าตัวประสบการณ์เนี่ยมาช่วยนะครับ โอ้ไปดูคนนี้กันหน่อยครับแหงหัวจรดเท้าสำหรับเสี่ยแรชนะครับถูกจับภาพควงสาวไปพักร้อนครับโอ้โหเนี่ยฮะโอ้โห มาคัส แรชฟอร์ดครับล่าสุดถูกสื่อจับภาพได้ในมาเซียนะครับแพงตั้งแต่หัวจรดเท้าพร้อมควงสาวผมบลอนด์ปริศนาในระหว่างการพักร้อนช่วงเป็นฤดูกาลที่เฟนริเวรานะครับ ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมชาติของเขาเนี่ยเดินทางไปประเทศสเปนเพื่อเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในสภาพอากาศอบอุ่นก่อนที่อังกฤษจะพบกับอันดอร่าในวันเสาร์แรชฟอร์ดไม่ไม่อย่างนั้นนะครับได้เดินทางไปเล่นเจ็ตสกีในระหว่างพักร้อนของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ จากภาพชุดดังกล่าวจะเห็นได้ว่ามาคัส แรชฟอร์ดวัยยี่สิบเจ็ดปีนะที่หลงไหลในแฟชั่นกำลังเพลิดเพลินกับแสงแดดของแซงโตเปนะครับโดยสวมชุดจากหลุยส์วิตตองราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ ปอนด์พร้อมนาฬิกาหรูที่ข้อมือทั้งสองข้าง นอกจากนี้แรชฟอร์ดนะครับยังสวมรองเท้าผ้าใบของ Ben and Jerry X Duck Low Duck Low นะครับ เอส บี ท่านผิดขออภัยนะ ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในท้องตลาดโดยมีราคาสูงคู่ละ สามพัน ปอนด์ ขณะเดียวกันนะครับที่ข้อมือฝั่งซ้ายของแรชฟอร์ดดูเหมือนจะสวมนาฬิกา ปาเต้นะครับปาเต้ฟิลิปอา อาคูตัมนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะซึ่งเป็นนาฬิกาที่มีราคาสูงถึง สองแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ตามราคาในท้องตลาด ข้างขวาสวมโรเล็กนะครับที่มีราคาอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น ปอนด์ จากการประเมินการพบว่าทั้งเนื้อทั้งตัวแรชฟอร์ดในครั้งนี้ครับซึ่งรวมทั้งนาฬิกานั้นมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ นอกจากนี้ครับเขายังถือกล่องยาสูบชนิดไม่เผาไหม้นะครับซึ่งกำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในหมู่นักฟุตบอลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ เสี่ยแรดยังควงสาวผมบลอนด์ปริศนาเดินทางไปพักร้อนด้วยกันทำให้เกิดการคาดเดามากมายในโลกออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยเขายังคงโสดหลังจากมีข่าวเชื่อมโยงกับเกรซแจ็คสันนะครับอดีตผู้เข้าแข่งขันรายการ Love Island เมื่อปีที่แล้วสำหรับเสี่ยแรชนะครับโอ้โหแพงจนหูฉี่นะครับทั้งเนื้อทั้งตัวของแรชฟอร์ดนะครับ ระดับเสี่ยเสี่ยแรชนะครับเสี่ยแรช ไปดูกันต่อข่าวสารของลามินยามาลครับเดี๋ยวรางวัลมันก็มาเองนะครับยามาลถ่อมตัวไม่คิดเรื่องบัลลงดอร์ในตอนนี้ครับ วัยรุ่นยะลาวัยสิบเจ็ดปีอย่างยามาลครับผมยืนยันว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องบัลลงดอร์ในเวลานี้แต่ขอโฟกัสทำผลงานให้ดีที่สุด ลามินยามาลโดนนักข่าวถามว่าตัวเองสมควรได้รับรางวัลบัลลงดอร์หรือไม่นะโดยยกกรณีของโรนัลโดที่เคยพูดทำนองมั่นใจตัวเองมากเกินไป โรนัลโดทำให้หลายคนคิ้วขมวดนะครับผมที่เขาเนี่ยประกาศว่าตัวเองคือ God นะครับก็คือ GOAT นะครับซึ่งยามาลที่ตอนนี้ก็มีลุ้นบัลลงดอร์ก็ถูกถามว่าเขาจะกล้าพูดแบบเดียวกับโรนัลโดไหมว่าตัวเองคือสุดยอดนักเตะในเวลานี้นะครับ ยามาลตอบแบบสุภาพแล้วก็ชัดเจนบอกว่า ผมไม่คิดเรื่องนี้หรอกถ้าคิดมากเรื่องชิงบัลลงดอร์อาจจะมีปัญหาเราควรโฟกัสที่การเล่นการชนะและมันจะมาเอง ถ้าผมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกกับ ฟุตบอลโลกในปีหน้าเนี่ยมันก็จะมาก็ได้เรื่องสำคัญคือสนุกกับการเล่นและปล่อยให้มันมาในเวลาที่เหมาะสม ขณะตอนนี้อายุเพียงสิบเจ็ดปีแต่ยามาลมีบทบาทสำคัญช่วยบาร์ซ่าคว้าแชมป์ลาลิก้าโคปาเดเรแล้วก็ซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญาในฤดูกาลที่ผ่านมา ผลงานยิงและแอสซิสต์รวมกันสี่สิบสามครั้งทำให้ยามาลกลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งลุ้นบัลลงดอร์แต่ก็ยังมีคู่แข่งอย่างราฟินญาเพื่อนร่วมทีมบาร์ซ่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูล แล้วก็อุสมานเดเบเล่ของปารีสแซงต์แชร์แมง สถิติที่น่าสนใจคือโรนัลโดตำนานกองหน้าบราซิลนะครับเคยเป็นผู้ชนะบัลลงดอร์ที่อายุน้อยที่สุดตอนยี่สิบเอ็ดปีกับอีกสามเดือนในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ ถ้ายามาลได้รางวัลนี้ในปีสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ดหรือสองพันยี่สิบแปดตอนอายุยี่สิบเอ็ดปีกับสองเดือนในปีสองพันยี่สิบแปดเขาจะทำลายสถิติเดิมนี้ทันทีของโรนัลโดนาซาริโอนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับสถานการณ์ของ ลามินยามาลแต่เขาพูดถ่อมตัวว่าถ้าผลงานดี โชว์ผลงานสุดจะแมวแววับเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะมาเองไม่ต้องไปรีบไม่ต้องไปร้อนมันนะครับ